รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดั่งเรือน้อยคอยแจวจ้ำนำพาศิษย์ เพียรอุทิศจิตกายไม่หน่ายหนี สอนให้จำทำให้ดูกู่ให้ดี แนะแนวชี้ตีบ่มอบรมเรา วันนี้เรือลำน้อยคล้อยสู่ฝั่ง แต่ความหวังพลังใจไม่เงียบเหงา ขอเรือจ้างวางหนักพักผ่อนเบา เป็นหลักเสาเฝ้าค้ำชูคู่แผ่นดิน 10 นิ้ววางต่างเป็นเช่นมาลัย ร้อยดวงใจใส่พร้อมน้อมถวิล ก้มกราบกรานทานทศจรดดิน มุทิตาจิตจินพระคุณครู
โรคและภัยอย่ามาแผ้วพานคุณครู ขอกุศลผลบุญค้ำชู ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่มเย็น ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้า ท่านสั่งสอนเราอบรมให้เราไม่เว้น ท่านอุทิศไม่คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้จัดเจน เฝ้าแนะเฝ้าแนะไม่ได้ อำพรางพระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครน้อใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้างถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทางมีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู บุญเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู โรคและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณครูขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้ายกัน กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกภัย หากเธอนั้นเดือดร้อนใจ จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะไปหาจะไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ไกลถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ
สวัสดีค่ะ คุณครูนงนุชร้อยภาเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้เป็นวันดีเป็นวันที่พวกเราคณะครูกลุ่มวิชาวิทยาศาสตร์ คณะครูกลุ่มวิชาสามัญสัมพันธ์ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันทุกคนเลยมีความตั้งใจที่จะจัดงานแสดงมุทิตาจิตให้กับคุณครูนงนุชร้อยภาเนื่องในโอกาสจะเกษียณอายุราชการในวันที่ 30 กันยายน 2559 นี้ วันนี้ขออนุญาตเป็นตัวแทนครู และก็ทุกคนก็แล้วกันนะคะ เพื่อขอแสดงความยินดี ความชื่นชมในความวิริยะอุตสาหะ ความเสียสละในการทำงาน ความพยายามที่จะให้ความรู้แก่ศิษย์ร่วมมาตลอดเวลา 37 ปีของการรับราชการ นอกจากนี้คุณครูนงนุชร้อยภาเนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนที่ดี เป็นพี่ที่ดี นะ เป็นบุคลากรที่ดีในสถานศึกษา ช่วยเหลือให้คำแนะนำอะไรต่างๆ แก่น้องๆ ถึงแม้ว่าน้องๆจะรู้สึกตัวบ้างไม่รู้สึกตัวบ้าง แต่คุณครูนงนุชร้อยภาก็ได้พยายามทำดีที่สุดนะคะ ด้วยความผูกพันและสายใยของพวกเราที่ดีต่อกันร่วมมาอย่างนี้ หวังว่าสายใยพวกนี้คงจะเป็นสายใยที่ทำให้พวกเราเนี่ยผูกพันกันตลอดไป ช่วงหลังเกษียณอายุราชการนี้ คงจะเป็นช่วงหนึ่งที่ทำให้คุณครูนงนุชร้อยภานี่เป็นช่วงที่มีความสุขที่สุด ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ และท้ายสุดนี้ก็ขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่เป็นแม่พิมพ์ที่ดี เป็นเพื่อนๆ เป็นพี่ๆ และเป็นบุคลากรที่ดีของหน่วยงานนี้ ขอแสดงความเคารพและขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ เราจะมีกันและกันตลอดไปนะคะ ทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ